สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานบาย Kruchok ครับ วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของนายกจะเจอฤทธิ์อะไรบ้างหลังจากนี้ท่านผู้ฟังครับ มีคำทำนายจากนักพยากรณ์และโหราศาสตร์ชื่อดัง เกี่ยวกับการทำนายจร คือการทำนายอนาคตดวงเมืองตามหลักโหราศาสตร์ จำเป็นจะต้องใช้อายุย่างและทักษาจร สามเรื่องกาลเวลาที่จะดูจากปฏิทินดาราศาสตร์ คือการโคจรของดาวพระศุกร์แต่ละดวงร่วมด้วย ดวงเมืองอายุย่างเข้าเท่ากับพุทธศักราช 2568 ลบด้วย 2325 เท่ากับ 243 ปี เมื่อผ่านวันเกิด 21 เมษายน 2568 ไปแล้ว นับอายุย่างได้ 244 ปี ทักษาจรนับจากวันเกิดวันอาทิตย์วงเล็บหนึ่ง เริ่มนับทักษาจรที่ดวงอาทิตย์ วงเล็บหนึ่ง อายุย่าง 244 ปี นับทักษาจรได้ดังนี้ ทักษาจรเมื่ออายุย่าง 244 ปีนี้ ดวงอาทิตย์วงเล็บหนึ่ง เป็นบริวารจร และได้ดาวเสาร์วงเล็บเจ็ดเป็นมูลจร เมื่อนำดวงดาวเสาร์วงเล็บเจ็ดซึ่งเป็นมูลจร มาพิจารณาร่วมกับดวงเมืองได้ความว่า หลังจากวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ดาวเสาร์วงเล็บเจ็ดมูลจร ย้ายเข้าไปในราศีมีน ซึ่งเป็นเรือนวินาศของดวงเมือง มูลจรไปอยู่ในเรือนวินาศของดวงเมือง หมายถึงเรื่องการเงิน หรือเศรษฐกิจของดวงเมือง จะลดน้อยลงไปตามลำดับ เรือนวินาศแปลว่าเสื่อมสูญ เสียหาย มูละแปลว่าทรัพย์สิน จึงให้ทำนายหรืออ่านดวงเมืองได้ว่า เศรษฐกิจจะตกต่ำ ผลผลิตทางการเกษตรจะได้น้อยลง และขายไม่ได้ราคา การเงินจะตกต่ำ ฝืดเคืองอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่ดาวราหูวงเล็บ8เป็นดาววิบากกรรมในดวงเมือง เพราะดาวราหูวงเล็บ8อยู่ในเรือนวินาศในดวงเดิม เมื่อดาวราหูวงเล็บ8จรได้โคจรย้ายเข้าไป ในราศีกุม เรือนลาภะของดวงเมือง ทำให้ทำนายไว้ว่าผลประโยชน์หรือผลกำไรจะลดน้อยลงไป คำทำนายโดยสรุปก็คือการเงินลดลง หรือเศรษฐกิจตกต่ำ จะส่งผลให้รัฐบาลบริหารบ้านเมืองได้ยาก เพราะเรื่องงบประมาณไม่พอใช้จ่าย งานการเมืองไม่ราบรื่นเพราะขาดเงินทุน งบประมาณไม่พอ มีผลทำให้สังคมปั่นป่วน ผู้คนอดอยากขาดแคลน และเกิดปัญหาโจรลักขโมย คนร้ายจี้ปล้นชุกชุม ปัญหาเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ทำให้ประชาชนมองว่ารัฐบาล ไม่มีฝีมือเพียงพอที่จะบริหารบ้านเมืองต่อไป ความไม่สงบในบ้านเมืองจะรุนแรงเมื่อดาวอาทิตย์วงเล็บหนึ่ง บริวารจะโคจรเข้าไปในเรือนอริ ระหว่างวันที่ 15 กันยายนถึง 16 ตุลาคม 2568 และเมื่อดาวอาทิตย์วงเล็บหนึ่งโคจรเข้าไปในเรือนมรณะ ราศีพิจิกระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึง 16 ธันวาคม 2568 ช่วงปลายปีเป็นช่วงเวลาที่บ้านเมืองมีโอกาส เกิดความไม่สงบและวุ่นวายกว่าต้นปี และหลังจากวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 ไปแล้ว ดาวพฤหัสวงเล็บ 5 จร จะโคจรเข้าไปในราศีมิถุนซึ่งเป็นธาตุลม ดังนั้นในช่วงปลายปี ระหว่างวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 จนถึงสิ้นปีจะมีเรื่องภัยธรรมชาติเกิดขึ้น ลมพายุจะพัดแรงให้ระมัดระวังไว้ด้วย ส่วน โหรวสุก็ได้ทำนายไว้ ช่วงเดียวกันว่า ช่วงเดือนการเมืองวุ่นวายมีคดีความหลายเรื่องซึ่งเป็นไปตามดวงเมือง ประมาณช่วงเมษาถึงสิงหา 2568 จะมีเรื่องราวที่เป็นคดีความที่รัฐบาลต้องโดน ทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่ ช่วงนี้เรียกว่าดาวเมือง พฤหัสขยับแต่สุดท้ายคดีเหล่านี้ จะไม่เดินไปไหน วน เป็นอยู่ในช่วงที่เรียกว่า รับไว้พิจารณาแต่ปีหน้าอาจจะต้องมีการตัดสิน ตอนนี้คดีความที่เกิดขึ้นเรียกว่าเกมการเมือง เพราะออกหัวออกก้อยช่วงนี้ก็มีผลทางการเมืองหมด ทุกคนจึงไม่อยากจะให้เกิดสถานการณ์ ส่วนเรื่องอื่นๆที่จะมีมาและเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องเศรษฐกิจ ในเรื่องของนโยบายรัฐบาล ในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปว่า น่าจะมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาค่อนข้างมาก ดวงเมืองช่วงครึ่งปีแรกเศรษฐกิจไม่ค่อยดี แต่ครึ่งหลังจะได้อานิสงส์ ของนโยบายรัฐบาลที่ทำให้กลับมาดีอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้อีกยาว ต้นปี 2569 สำคัญว่าช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม 3 เดือนนี้ การดำเนินการอะไรที่ค้างอยู่จะดี จะเป็นไปมีผลตอนนั้น รัฐบาลอยู่ได้และนโยบายได้ทำต่อ ดวงเมืองก็ไปต่อจนถึง เลือกตั้งในปี 70 แต่ถ้ามีปัญหารัฐบาลอยู่ไม่ได้เกิดการยุบสภาอาจจะได้เลือกตั้งกลางปี 2569 ช่วงนี้รัฐบาลมีคดีรุมเร้าในช่วงของนายทักษิณชินวัตร นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกนั้น คดีของนายทักษิณกับคดีของนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นคดีเก่า สุดท้ายไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คดีที่จะตัดสินก็มีผลให้นายกรัฐมนตรี อดีตนายกรัฐมนตรีจะโดนคดีอีกรอบก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่มีคดีฟ้องใหม่ ส่วนการเดินทางกลับมาของนางสาวยิ่งลักษณ์ยังไม่ได้กลับอีก2 ปีไม่แน่ ประมาณปี 70 อาจจะได้กลับมา ส่วนคดีสวคือของจริง และมาในช่วงดาวขยับเผลอๆสวอาจจะต้องเปลี่ยนนายกในช่วงประมาณต้นปี 2569 คดีนี้จะส่งผลให้เกิดการเขย่ารัฐบาลอีกเป้าหมายเพื่อให้มีการยุบสภา ดังนั้นต้องไปรอดูอีก 2569 น่าจะเป็นการต่อสู้ด้วยกฎหมายพวกใครพวกมัน ส่วนปัญหาด้านเศรษฐกิจตกต่ำ พืชผลทางการเกษตรราคาตกที่เป็นอยู่ตอนนี้ ยังมองว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้น เพราะตอนนี้ดวงเมืองย้อนกลับมาเหมือนช่วงประมาณต้นปี 32 ยุคพลเอกชาติชายชุนหวัน ตอนนั้นก็มีวิกฤตเศรษฐกิจ ซึ่งพลเอกชาติชายมีนโยบายหลายอย่างทั้งการท่องเที่ยว การขุดก๊าซธรรมชาติ กลับมากระตุ้นเศรษฐกิจได้ แต่จะทำให้ประเทศย้อนกลับไปช่วงการเมืองวิกฤตและยุครัฐประหาร ในช่วง 33-34 สถานการณ์นี้จะอยู่ในช่วงปี 2569 รัฐบาลน่าจะมีนโยบายอะไรมาช่วงกลางปีตามดาวพฤหัส ขยับอังคารขยับเสาร์มาจึงมองว่ามีออกมาแน่ๆ แต่จะเป็นนโยบายที่คนไม่เห็นด้วยไม่ชอบ แต่สุดท้ายได้ผลจริงๆ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ ต้นปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจไม่ดีจริงๆ เพราะดวงเมืองมุมการค้าเปลี่ยน ยุคเปลี่ยน คนไม่ชอบซื้อของในห้างแต่ซื้อของออนไลน์ แต่มาถึงตอนนี้คนมีเงิน แต่ไม่มั่นใจเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ เขาเก็บเงินไว้ก่อน เพราะไม่มั่นใจรัฐบาลก็ส่วนหนึ่ง จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ก็คิดว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนครม.มีการเลือกตั้งใหม่ เช่นมีการสลับขั้วการเมืองสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ